คือทำขนาดมาใหญ่ที่สุดแล้วล่ะ เป็นนาฬิกา Casio Edifice ของคุณผู้ชายครับ ขนาดตัวเรือนนี่ใหญ่กว่านาฬิกาปกติถึง 5 มิลเลยนะครับ คือขนาดประมาณ 47 มิล เพราะฉะนั้นถ้ามือเล็กๆใส่ไม่ได้เลยครับ คือมันตัดออกมาแล้วมันจะไม่สวยเลย มันเหมาะสำหรับคนข้อมือใหญ่ๆนะครับผม บนหน้าปัดเนี่ยจะเป็นสีดำเข้มๆเลยนะครับ มีบอกวันที่ตรงนี้นะปัดบอกวันที่นะครับ ในทีวีคำว่า Edifice Casio สีแดงเนี่ยแซมมาเพิ่มความเป็นสปอร์ตของนาฬิกาดูสปอร์ตดูโฉบเฉี่ยวนะครับผมมาพื้นหน้าปัดเนี่ยสีดำกลางคืนเข็มสั้นเข็มยาวนี่กลางคืนจะเรืองแสงนะครับผมขอบหน้าปัดตรงนี้ทำมาเป็นสีดำเข้มนะครับตัดกับสีแดงข้างในนะครับไอ้วงกลมๆพวกนี้ใช้ได้หมดจริงๆนะครับเป็นชุดจับเวลานะครับเดี๋ยวดูรวมๆก่อนนะปุ่มพวกนี้เป็นปุ่มจับเวลานี่ตั้งเวลานะสายตัวเรือนเป็นสแตนเลสสตีลทั้งก้อน ขนาดไม่ได้หนามากกลางๆนะแต่ไม่หนักเท่าไหร่นะกลางๆนะไม่หนักมากนะจริงๆนึกว่ามันจะหนักกว่านี้ไม่หนักมากนะครับฝาหลังครับบานพับเดี๋ยวแกะก่อนนี่อันนี้เป็นแบบกดปุ่มนะเป็นสินค้าใหม่ครับของแท้ประกันศูนย์ CMG ครับ1ปีพร้อมของคู่มือประกันศูนย์จัดมาให้ครบๆหมดเลยนะครับผม
น้ำอันนี้ขึ้นที่เข็มสั้นเข็มยาวค่อนข้างชัดมากครับแล้วตรงหลักเวลาตรงที่เป็นเส้นเล็กๆตรงนี้นะครับขึ้นหมดทุกจุดเลยนะครับตรงขอบๆเนี่ยครับ
คนมองหานาฬิกาหน้าปัดใหญ่ๆตัวใหญ่เนี่ยต้องตัวนี้ตัวเดียวเลยครับไม่พลาดแน่นอนนะครับผมสนใจ add ไลน์ add เบอร์โทรดูใน YouTube ทักข้อความใน YouTube ดูใน TikTok ทักข้อความใน TikTok ทำให้ถูกโทรมาปรึกษาพี่ได้นะครับเดี๋ยวพี่ให้คำแนะนำได้ครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าครับผม